หน่วยรับข้อมูล Input Unit ทำหน้าที่ในการรับข้อมูลหรือคำสั่งจากภายนอกเข้าไปเก็บไว้ในหน่วยความจำเพื่อเตรียมประมวลผลข้อมูลที่ต้องการ ซึ่งอุปกรณ์ที่ใช้ในการนำข้อมูลที่ใช้กันอยู่ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนั้น มีอยู่หลายประเภทด้วยกัน สำหรับอุปกรณ์ที่นิยมใช้ในปัจจุบันมีดังต่อไปนี้ คีย์บอร์ด เมาส์ ดิสก์ไดรฟ์ ฮาร์ดไดรฟ์ CD-ROM Magnetic Tape การ์ดรีดเดอร์ สแกนเนอร์ หน่วยประมวลผลกลาง Central Processing Unit ทำหน้าที่ในการคำนวณและประมวลผล แบ่งออกเป็นสองหน่วยย่อยคือ หน่วยควบคุม ทำหน้าที่ในการดูแล ควบคุมลำดับขั้นตอนของการประมวลผล และการทำงานของอุปกรณ์ต่างๆ ภายในหน่วยประมวลผลกลาง และช่วยประสานงานระหว่างหน่วยประมวลผลกลาง กับอุปกรณ์นำเข้าข้อมูล อุปกรณ์ในการแสดงผล และหน่วยความจำสำรอง หน่วยคำนวณและตรรกะ ทำหน้าที่ในการคำนวณและเปรียบเทียบข้อมูลต่างๆ ที่ส่งมาจากหน่วยควบคุม และหน่วยความจำ หน่วยความจำ Memory ทำหน้าที่ในการเก็บข้อมูลหรือคำสั่งต่างๆ ที่รับจากภายนอกเข้ามาเก็บไว้เพื่อประมวลผล และยังเก็บผลที่ได้จากการประมวลผลไว้เพื่อแสดงผลอีกด้วย ซึ่งแบ่งออกเป็น หน่วยความจำ เป็นหน่วยความจำที่มีอยู่ในตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ ทำหน้าที่ในการเก็บคำสั่ง หรือข้อมูล แบ่งออกเป็น ROM คือหน่วยความจำแบบถาวร RAM คือหน่วยความจำแบบชั่วคราว หน่วยความจำสำรอง เป็นหน่วยความจำที่อยู่นอกเครื่อง มีหน้าที่ช่วยให้หน่วยความจำหลักสามารถเก็บข้อมูลได้มากขึ้น หน่วยแสดงผล Output Unit ทำหน้าที่ในการแสดงผลลัพธ์ที่ได้หลังจากการคำนวณและประมวลผล สำหรับอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่ในการแสดงผลข้อมูลที่ได้นั้นมีดังต่อไปนี้ มอนิเตอร์ หรือจอภาพ ปรินเตอร์ หรือเครื่องพิมพ์ พล็อตเตอร์ หรือเครื่องพิมพ์ที่ใช้ปากกาในการเขียนข้อมูลต่างๆที่ต้องการลงกระดาษ